สวัสดี The People ครับ วันนี้แอดมินนะครับ ผมนาย CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ มาอยู่ที่นะครับ บ้านดอยหัวแม่คำหรือดอยหัวแม่คำตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ ปีนี้นะครับ เนื่องจากเทศกาล เขาเรียกว่าเกิดวิกฤต โควิด -19 นะครับ ไม่มีจัด กิจกรรมหรือจัดงานชม ดอกบัวตองดอยหัวแม่คำเช่นที่ผ่านๆมานะครับ แต่สำหรับปีนี้คือให้นำรถเข้ามาได้เลยนะครับ ดอกบัวตองนะครับบานนะถ้าท่านเคยมาท่านจะแยก หรือเปรียบได้กับดอยแม่อูคอนะครับสำหรับผมอย่างคนเชียงรายเนี่ยผมคิดว่า เท่ากันนะครับ พอๆกับ ดอยหัวแม่คำเลยนะครับ ไม่ใช่เท่ากับดอยแม่อูคอของขุนยวมแม่ฮ่องสอนเลยทีเดียวนะครับ ระบบการบริหารจัดการถ้าเป็นรถกระบะ 4 wheel หรือกระบะยกสูงสามารถวิ่งวงเป็นวงกลมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ หรือรถ SUV ซึ่งเป็นพื้นฐานเก๋งเนี่ยเขาจะบังคับให้กลับทางเดิมนะครับ ห้องน้ำอะไรต่างๆ มีให้บริการหมดเลย เดี๋ยวมาชมนะครับ นี่คือเวลาท่านวิ่งลงมาจากหมู่บ้านบ้านหัวแม่คำลงมาดอยหัวแม่คำเนี่ยนะครับ ก็ วิ่งผ่านอุโมงค์เลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ดูแลโดยอบต.แม่สลองในนะครับ จุดบริการนักท่องเที่ยว ปีนี้ไม่มีงาน นะครับ เหมือนทุกๆปีนะครับ ก็จะมี จุดบริการเหมือนเช่นเคยแหละแต่ไม่ได้แบบไม่ได้จัดแบบจริงจัง ไม่ได้จัดแบบนิทรรศการ ซึ่งเราจะต้องจอดรถด้านบนแล้วเดินลงมา เพราะว่านักท่องเที่ยวมากนะครับ สำหรับปีนี้ ไม่มีงานนะ นี่นะครับ ดอยก็นะครับไม่แพ้ ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ การเดินทางมายังไงนะครับ ก็ชร 4052 นะครับ จากเทิดไทยมา 40 กิโลนะครับ ถ้าจากแม่จันมาก็บวกไปอีก 20 กิโลนะครับ ถ้ามาจากตัวเมืองนะครับ ก็บวกไปอีก 20 กิโลนะครับ ประมาณนี้ตีเป็น 100 กิโลแหละ เอาง่ายๆจากตัวเมืองนะครับ นะสามารถขับรถลงมาแล้วก็เลยลงไปอีกจุดหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้า ที่จอดรถ ด้านล่างมันเต็มนะครับ ก็ขึ้นมาจอดข้างบน แล้วก็สามารถทะลุเป็นวงกลมวิ่งอ้อมดอยได้เลยนะครับ นี่คือ ดอกบัวตองบานที่บ้านหัวแม่คำประจำปี 2563 นะครับ ประมาณนี้นะ
นะครับเราเปิดพื้นที่ให้
นะครับ สวยงามบานเต็มพื้นที่นะครับไม่แพ้
ที่ดอก
ดอยแม่อูคอนะครับ
นะครับกำลังบานอยู่
อำเภอ
นะครับ ก็
ขุนยวมจังหวัดเชียงรายอันนี้นะครับ
คิดว่าคงจะบานไปถึงปลายเดือนนะครับพฤศจิก็สวยงามนะครับ หรือถ้าเกิดว่า
นี่นะฮะ ลักษณะบรรยากาศ
อากาศดีนะครับ ก็คงจะ
นี่นะครับสวยงาม
บานไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นในห่วงนี้นะครับ คนไหนที่ ไม่อยากพลาดโอกาสที่จะมาบันทึกภาพนะครับทุ่งดอกบัวตองบานที่หัวแม่คำเนี่ยก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้จะมาเที่ยวได้นะครับ
นี่ มี จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
นี่นะครับบ้านหัวแม่คำ
นะครับได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในนะครับ ถึงแม้เจอปัญหาต่างๆ หรือตรงไหนที่ไม่ได้รับความสะดวก
นี่นะครับ
นะครับ ในด้านใดก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองในตลอดนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่
เดี๋ยวแอดพาเดินชมนะครับนี่จะเป็นอุโมงค์นะครับที่นี่มี
จะเห็นได้ว่ามี นักท่องเที่ยวนะครับทยอยเข้ามานะครับตั้งแต่เช้ามากจริง
ห้องน้ำห้องท่าบริการทุกท่านนะครับ
สถิติก็คงจะเกินหลักพันไปแล้วนะครับ
สบายๆฟรีหมด
ก็เข้ามาทยอยเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เนาะ พาเดินชมอุโมงค์
มาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็คิดว่า
นะฮะ
นักท่องเที่ยวจะ
นี่ครับจุดชมก็จะ
มากกว่าวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
เดินผ่านอุโมงค์ของ
เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์นะครับ
ดอกบัวตองนะครับดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอยงามแล้วที่บ้านหัวแม่คำ อำเภอแม่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับการเดินทางมานะครับผมนับจาก ห้าแยกพ่อขุนเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1มาที่อำเภอแม่จันนะครับเดินทางมาที่แม่จัน20 กิโลเมตรนะครับ จากแม่จันท่านสังเกตป้ายไป ดอยแม่สลองนะครับ จากแม่จันมาที่ บ้านเทิดไทยนะครับ ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับเจอแยก สามแยกอาขาหรือทางภาษาบ้านเขาเรียกสามแยกอีก้อนะครับท่านตรงขึ้นบ้านเทิดไทยนะครับแล้วก็ตรงมาจนสุดหมู่บ้านเทิดไทย นะครับตรงมาสุดนะครับก็จะมา เห็นทางหลวง ชนบทนะครับเชียงรายทชชร4052นะครับวิ่งมาจนสุดดอยหัวแม่คำนะครับก็จะเจอเส้นนี้นะครับจากบ้านเทิดไทยมาที่นี่นะครับ39 กิโลเมตรผมให้40 กิโลท่านก็บวกไปนะครับ80ถึง90 กิโลเมตร นะครับจากห้าแยกพ่อขุนเลยนะครับน่าจะได้ไอเดียมาแอวกันเนอร์นะครับบานแล้ว นะครับช่วงนี้ถ้าอากาศ ยังอุ่นๆอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้ถือว่าเย็นมากเนี่ยก็จะได้ชมกันแค่ สิ้นเดือนพฤศจิกาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอากาศหนาวเย็นลงไปอีกเนี่ยท่านอาจได้ชมจนถึงเดือนธันวาเลยนะครับต้นธันวาจะได้เห็นกัน นะช่วงนี้ก็มาเด้อยังทันอยู่นะครับ ก็ มาปีนี้ไม่ได้จัดเทศกาลเหมือนทุกๆปีนะครับ ไม่ได้จัดเทศกาลเหมือนทุกปีแต่ก็จะมีจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลให้อยู่ นะครับบรรยากาศก็เหมือนเดิม นะครับอบอุ่นก็ ไม่แพ้ดอยแม่อูคอนะครับ นี่ ขุนยวม แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็เดินทางมา ง่ายนะครับเพราะว่า เชียงรายนะครับ โค้งสูงชันไม่มากนะครับก็จะมีชันมากช่วงขึ้น ชันมากช่วงที่จะขึ้นบ้านหัวแม่คำเท่านั้นเองนะครับก็ลากตบเกียร์หนึ่งเลยนะครับถ้าเป็น เครื่องรุ่นใหม่สบายมากนะครับแล้วก็ลากขึ้นมาส่วนถ้าเป็นเบนซิน NA นะครับ กดส่งเนิ่นๆเลยแล้วก็ขึ้นมานะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังดีนะครับ อากาศประมาณ 26 องศาเซลเซียสนะครับ น่าจะได้ไอเดียนะโอเค ไปแล้วครับ